สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพบกันอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เอาความน่ารักของลูกมาฝากเช่นเคยค่ะ ความน่ารักลูกมาฝากก่อน น้องมีตัง นอนแล้วขึ้นที่นอนแล้วจ้ามื้อนี้ เอิ้นก็บ่ลงมาค่ะ อยู่บนที่นอนแล้วนะ พี่ลูกตาลมานี่มา มามาหาแม่หน่อยเร็วๆ ห้ามเห่านะนี่นะ แม่อัดคลิปอยู่นะลูกนะ เห่าได้ยินเสียงเขาเห่าอยู่ข้างนอก อืม ได้ยินเสียงเขาเห่าอยู่ข้างนอก เห่า นั่งอยู่มุมทางพุ่น พี่ลูกตาลไม่เอาลูก มานี่มาลูกมา หาแม่มาลูกมาเร็วๆ หนู ลูกพี่ ลูกพี่ลูกตาล เตี้ยน้อย เห่าเนี่ย ได้ยินเสียงเขาเห่าก็เห่านำเขา เออ จั่งซี้ตั่วล่ะพี่น้อง เห่าเก่งเก่ง พี่ลูกตาลเป็นหมาชอบเห่า เห่าเก่ง อ่า พี่ลูกตาลน่ะมักเห่า เห่าเก่งเก่ง เนี่ยหมาอ้วนนี่บ่ค่อยเห่าดอกนี่ โดนโดนสิเห่าเทื่อ อืม โดนโดนสิเห่าเทื่อ ขึ้นที่นอนนอนสบายแล้วเอิ้นลงมาก็บ่ลงมา บอกว่ามาถ่ายคลิปนำแม่แหน่ ไม่สนใจค่ะไม่มา <laughs> นอนอย่างเดียว <coughs> ง่วงนอนเนี่ย สงสัยง่วงนอน พี่ลูกตาลนี่เอิ้นมาบ่มาเลยเนี่ย <coughs> วันนี้เด็กๆ เด็กๆไม่มาทำงานด้วยเลย <laughs> ไม่มามาถ่ายคลิปนำแม่ <laughs> มีใครมาถ่ายคลิปกับแม่เลยนะเนี่ยวันนี้นะเนี่ย เอาความน่ารักมาฝากพี่ฝากน้องค่ะพี่น้องค่ะ ความน่ารักของลูกๆมาฝากเช่นเคย เออ เอาฝากความน่ารักมาให้ชมพี่น้อง อืม คนรักสัตว์ก็จั่งซี้ล่ะพี่น้อง ว่าโอ้คนรักหมาเนาะพี่น้องเนาะ รักน้องหมารักน้องแมว ก็สิคนรักสัตว์คือกันก็สิเข้าใจกันเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเป็นอย่างไร พูนพูนพูนจอมยุทธ จอมยุทธจอมเห่าเนี่ยคนนั้น นอนเห่าอยู่หั่นน่ะ นอนจอบอยู่หั่นน่ะ จอบเห่าเด้น่ะ บ่แม่นหยังเด้น่ะ อืม นอนจอบอยู่นั่นน่ะ จอบเห่า เห่าหยังบ่ติ ได้ยินเสียงก็เห่า เออ ได้ยินเสียงเขาเห่าก็เห่านำเขา นั่นเด้ล่ะ ไม่เอาลูกไม่เอา จอมเห่า จอมยุทธเตี้ยน้อย จอมยุทธเตี้ยน้อย ลูกพี่ <laughs> ความเห่า พูน หมาอ้วนๆนอนอย่างเดียวค่ะ นอนอย่างเดียวค่ะ นอนคอหักคอพับคอแผบอยู่พุ่น อ่า บ่สนใจหยังอันนี้บ่สนใจ หนูไม่สนใจค่ะ หนูง่วง หนูนอนอย่างเดียวค่ะ ความน่ารักของเขาพี่น้อง อืม อืม เอื้อยก็นอนอยู่ข้างล่างนั่นน่ะ นอนเห่าน่ะ จอบเห่าเห็นบ่น่ะ น่ะ อ่า พูน ไม่เอาลูก ไม่เอามันหนวกหู ไม่เห่าค่ะ เออ แม่ก็ถ่ายคลิปอยู่นั่นแหละลูก อ่า ได้คางก็เอา เฮ้ยเป็นหมาที่มักเห่าตั่วพี่ลูกตาลน่ะเห่าเห่าเก่ง อืม อันหมาอิหยังจั่งเห่าเก่งแท้ หมาพันธุ์ พันธุ์หยังปอม เขาบอกว่าปอม ตอนไปซื้อนั่นเขาว่าปอม อืม เขาว่าปอมแท้พู้นเดะตอนไปซื้อน่ะ อ่า ที่ไหนได้ บ่แม่น <laughs> บ่แม่นปอมแท้นี่ปอมแท้สิเป็นคือมีตัง อันนั้นสงสัยสิผสมชิวาวา อะพี่ลูกตาลน่ะ อ่าหน้าน้อยน้อยแหลมๆนั่นแหม น่าสิแม่นพี่น้องน่าสิผสมชิวาวา อ่ะคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้พี่น้องค่ะเอาความน่ารักของลูกๆมาฝาก คือเก่าคือเดิมพี่น้องเออ ความน่ารักของพี่ลูกตาลกับน้องมีตังมาฝาก คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ค่ะพี่น้องขอบคุณขอบคุณทุกการรับชมจ้า บ๊ายบาย